ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์เด็กๆ ฮัลโหลซันนี่ เดี๋ยวหมอจะแยกซันนี่ออกจากแม่แล้วนะทุกคน เพราะว่า เมื่อเช้า ทุกคน นี่ไง ผลของ การกระตุ้น และก็บำรุง เอส หนึ่ง เอส สอง นะ ทำให้ วันนี้ แม่ถุงทองเป็นสัตว์แล้ว จริงๆแสดงอาการเป็นสัตว์ตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว นี่ไง แม่ของสกายนะทุกคน สกายยังไม่ครบสองเดือนเลยทุกคน สกาย ผลงานของมิสเตอร์ เค เอฟ หกแปด อเมริกา นี่ วันที่สิบหกเนี่ย สกายจะครบสองเดือนนะทุกคน ผลปรากฏว่า ถุงทองเป็นสัตว์แล้ว แล้วก็เมื่อเช้าหมอ ฝ่ายผสมเทียมมาดูแล้ว ก็น่าจะใส่ได้เย็นนี้ นี่ ทุกคน ถุงทองเป็นสัตว์แล้ว จริงๆที่หมอบอกให้ทุกคนว่าให้ได้ หกสิบวันเนาะมดลูกจะเข้าอู่ อืม โดยปกติแล้ว หมอก็จะไม่ผสมวัวนะ ถ้ามันไม่ได้หกสิบวันขึ้นไป แต่ว่า ถุงทองเนี่ยหมอมั่นใจว่าดูแลหลังคลอดดี แล้วก็แม่สมบูรณ์ แม่สมบูรณ์ อืม ก็เลยใส่เลยทุกคน อีกแค่ห้าวัน นี่ นี่ เห็นไหม สกายยืนสวยนะทุกคน ดูกระดูกโครงสร้าง แข้งขา ฮัลโหลสกาย ว่าไงจ๊ะ อืม อีกข้างหนึ่งหมอถือกาแฟอยู่ทุกคน เช่นเคยนะทุกคน เป็นคนที่กินกาแฟแล้วใส่น้ำเยอะ ไม่ต้องตกใจ ว่ากินขนาดนี้แล้วจะได้นอนไหม ปกติก็ไม่ได้นอนกลางวัน ถ้าไม่แป๊ก มาเข้าประเด็นทุกคน นี่ไง เดี๋ยวหมอจะ อ่าใช้ feed mill ในการช่วย feed mill feed and mill ช่วย ก็คือใช้อาหารช่วยแล้วก็ใช้นมผง อืม ใช้นมผงผสมในอาหารร่วมด้วย นมหมอทุกคน นมหมอเหมือนหมอบอกไปแล้วเนาะว่า อ่า ถ้าไม่สามารถ กรอกปากหรือป้อนลูกวัวได้ ก็ไปผสมในอาหาร ได้ ไปผสมในปลายรำหรืออาหารเม็ดได้ ให้กับลูกวัวนี่เดี๋ยวก็จะใช้อาหาร มาช่วยอืมเพราะว่าตัดสินใจในการผสมแม่แล้ว นี่เห็นไหม เดี๋ยว มาต้องการให้ลูกหมอวางกาแฟแป๊บหนึ่งก่อน มาเร็วสกาย นี่มีเขานะทุกคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะกุดเขาไหม เพราะว่าหมอทำไม่ทัน ทำเขาไม่ทันจริงๆแล้ว ทำเขาต้องทำ และเกิดได้เลยนะทุกคน สองหรือสามวันขึ้นไปทำได้เลยนี่เห็นไหม เขามันมีเขา แต่พี่มันหัวหลุน อันนี้มีเขา นะ นี่ไงผลงานของมิสเตอร์ เค เอฟ หกแปด กับแม่ถุงทอง แล้วก็แม่ถุงทองท้องแล้ว แม่ถุงทอง พร้อมแล้ว เป็นสัตว์แล้ว นี่เห็นนะ ยังไม่ถึงสองเดือนเลยทุกคน อีกห้าวันอีกห้าวัน สามสิบห้าวัน ไม่ใช่สิ <laughs> ห้าสิบห้าวัน เนาะเนี่ยเห็นไหมทุกคน ลักษณะอาการเปิดไม่ได้เดี๋ยวมันจะออกมา ก็ถุงทองเนี่ยลักษณะการเป็นสัตว์ถุงทองเนี่ยจิ๋มบวมน้ำไหลแล้วก็ปีนป่าย แต่จะไม่ร้อง จะไม่ร้องโวกเวกโวยวายแต่จะปีนป่ายตัวอื่น อ่าส่วนแม่พลอยเวลาเป็นสัตว์ อืม จะจิ๋มบวมน้ำไหลแล้วก็ร้องโวกเวกโวยวายส่วนคริสตัลจิ๋มบวมน้ำไหลนิ่ง แบบแบบเป็นเป็นสัตว์แบบผู้ดีอ่ะเพราะฉะนั้นลักษณะการเป็นสัตว์ของวัวแต่ละตัว การเป็นสัตว์ของวัวแต่ละตัวต้องสังเกตนะทุกคนพฤติกรรมจะไม่เหมือนกัน พฤติกรรมจะไม่เหมือนกัน อ่าถ้าย้อนคลิปกลับไป ถ้าย้อนกลับไปหมอจะบอกว่า ถ้าอยากให้วัว ท้องทุกปีถุงทองต้องผสมภายในมกรา ถุงทองต้องผสมภายในเดือนมกราซึ่งจริงๆแล้ว หมอ ตั้งใจจะผสมเดือนหน้านะทุกคนประมาณ กลางเดือนหน้า อ่าเดือนนี้พฤศจิกาเนาะ วันนี้วันที่สิบสองพฤศจิกาก็ นู่นนะทุกคน เอ่อธันวากลางเดือนธันวาเป็นต้นไปแต่ถุงทองเป็นสัตว์แล้ว เราก็เลยไม่เสียโอกาสเพราะเรามั่นใจ เอ่อหมอมั่นใจว่าหมอดูแลหลังคลอดแล้วก็แม่วัวสมบูรณ์อืมแม่วัวไม่โทรมแล้วก็เดี๋ยวจัดการลูกหาอาหารเสริมช่วย ทุกคน กาแฟหมอจะได้กินไหมจ๊ะ <laughs> เกือบไปแล้ว สกายของคนไม่ใช่ของวัวกินไม่ได้ อืม วางไว้บนโต๊ะก่อนทุกคน นั่นแหละ เอ่อ ถ้าจะให้ท้องทุกปี ซึ่งหมอก็มั่นใจว่าไม่น่าจะมีอะไรพลาด เพราะ วัว สมบูรณ์ แล้วก็ระบบสืบพันธุ์สมบูรณ์ อืม แล้วก็ ตัวที่หมอเลือก ก็เป็นน้ำเชื้อเลือดร้อย เป็นวัวร้อยเลือดร้อยเหมือนกันทุกคน จากอเมริกา แต่เป็นการนำเข้าแบบ อี ที อี ที ก็คือการย้ายฝักตัวอ่อน มันจะมีสองแบบนะทุกคน การนำเข้าวัวเลือดร้อย จะมีสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง นำเป็นตัวเข้ามาเลย อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงพอสมควร เพราะมันจะมีทั้งค่า ค่าตัว ค่าเครื่องบิน ค่าดูแล แล้วก็ค่ามากัก อ่า ที่สนามบินก่อน อ่า แล้วก็ อ่า อีกแบบที่สองก็คือ การย้ายฝากตัวอ่อนก็ใส่อุปกรณ์แบ็คแพ็คเข้ามาได้เลย อืม แต่ทำแบบถูกต้องนะทุกคน ทำแบบถูกต้อง มูลค่าก็จะแล้วแต่ กี่ล้านบาทก็ว่ากันไป สำหรับค่าตัว อืม นั่นแหละ อ่า ตัวที่หมอเลือกคือ อ่า มิสเตอร์ <laughs> ชอบ <laughs> เออ ขี้เล่นนะเนี่ยเราอ่ะ ตัวที่หมอเลือกก็คือ Winchester นะคะทุกคน วิน Winchester ตองเก้าทับเก้า อันนี้เป็นเลือด เอ่อ เลือดร้อยที่นำเข้าแบบ อี ที คือนำตัวอ่อนเข้ามา ฝากแม่บล็อกในเมืองไทยแล้วก็คลอดลูกออกมา ก็ออกมาเป็น เอ่อ วิน วินเชสเตอร์ วินเชสเตอร์ อืม วินเชสเตอร์ เก้าเก้าเก้า เก้าสามตัวทุกคน ตองเก้าแล้วก็ทับเก้า ก็เป็น พ่อพันธุ์ ที่เจ้าของอ่ะเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละ ก็ลองดู อ่า เพราะว่าเห็นมันหนาแล้วก็ลึก อ่า มันลึกนี่แหละทุกคน มันลึก อืม เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะ มาจัดการ อ่า การผสม แม่เสร็จแล้วก็ต้องมาดูแลลูก คือต้องให้อาหารลูกให้เพียงพอเพื่อที่จะไม่ให้ลูกไปโชกนมแม่เยอะเกินไป แล้วก็ อ่า เต็มที่ สี่เดือน เต็มที่สี่เดือน ต้องต้องแยกลูกออก ต้องหย่านม อืม ก็เดี๋ยวให้นมแล้วก็ให้อาหารเพิ่ม นมหมอผสมในอาหารได้นะทุกคน ถ้าใครที่จะเอาไปผสมให้ลูกวัวตั้งแต่สองเดือน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนได้ อืม แต่จริงๆให้เต็มที่แค่สอง นี่อีกเต็มที่ก็ไม่นานแล้วเนี่ยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวให้เสริมอาหาร เนี่ย เขาก็จะคันคันนะทุกคน มันก็จะมีความสุขในการที่เราได้ ดูได้จับได้ชมลูกวัว เนาะ ว่าไงจ๊ะ ชืด เนี่ย อยากให้ดูนะทุกคนเห็นนะ มาเร็ว ก็เล่นกับมันคุ้นชินนี่ตัวเล็กไม่ออกมา สตาร์ไม่ออกมา อ่านั่นแหละ แล้วก็แม่พลอย อ่า แม่พลอยก็ไม่น่าจะเกิน อ่า เดือนธันวา ไม่น่าจะเกินเดือนธันวา แม่พลอยจะเป็นสัตว์เร็ว อ่า เอา เอาชัวร์ๆเลยคือมกราได้ผสมแน่นอนแม่พลอย อืม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นมันก็จะ มันก็จะทำให้วัวหมอเนี่ยท้องทุกปี อืม ท้องทุกปี กำไรทวีคูณ แล้วก็จะมีแต่สาวสาวสาวนะทุกคน จะมีแต่สาวสาวสาว วัวหมอมีแต่ตัวเมียทั้งหมดเลย แล้วก็ อ่า โดย อ่า สถิติแล้วช่วงเวลาที่ผสมก็ หมอก็อยากผสมช่วงเช้านะทุกคน ผสมช่วงเช้าเนี่ยโอกาสจะได้ลูกวัวตัวเมียสูงมาก เพราะอากาศมันเย็นสบาย มันไม่ร้อน อืม มันไม่ร้อน แล้วก็การวิ่ง การวิ่ง การ อ่า speed ของตัวสเปิร์มอสุจิ ตัวเมียจะ speed ตัวได้เร็ว อืม ก็ เอ่อ แล้วก็ในการดูแล อ่า แม่วัวหลังคลอด เหมือนที่หมอบอกไปนะทุกคน การเตรียมพร้อมแม่ก่อนคลอด และก็การดูแลแม่หลังคลอด เอส หนึ่ง เอส สอง อ่า มีความจำเป็นและสำคัญ ถ้าเราดูแล อ่า รักษาวัวหลังคลอดดี การขับน้ำคาวปลา การขับของเสีย การขับเมือก การซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือการฟอร์มตัวของรังไข่ การบำรุง การกลับ เข้าสู่ภาวะปกติของมดลูก อ่า ได้เร็ว มันก็จะส่งผลทำให้วงรอบการเป็นสัตว์ปกติหรือเร็วขึ้น แต่ถ้ามีภาวะต่างๆ เช่นโรค ระบาด อ่า หรืออะไรต่างๆที่เข้ามาก็อาจจะทำให้วงรอบการเป็นสัตว์ช้าลง เลทไปหรือนานขึ้น แต่วัวหมอเนี่ยเจอ lumpy skin นะทุกคน ก็จะมีปัญหาอยู่คือ ไม่ใช่ปัญหาหรอกเราสงสัยนี่คริสตัล ซึ่งเมื่อเช้า หมอหมอหมอเขามา อ่าใช้เครื่องอัลตราซาวด์แล้วก็เห็นเป็น เอ็ม บริโอ นะทุกคนประมาณเท่ากับไข่ไก่ ก็ เอ่อรอลุ้นอีกสองเดือน อืมรอเช็คอีกสองเดือนว่าจะผ่านไม่ผ่านตอนนี้คือประมาณประมาณเนี้ยประมาณเท่าไข่ไก่ อ่าของคริสตันนะ อ่าแม่ของซันนี่ เดี๋ยวก็อ่าเราก็จะแยกซันนี่ออกมาแล้ว อืมแล้วก็ซันนี่ก็กินอาหารเก่งแล้ว ไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงอืมแล้วก็คริสตันเนี่ย ตัวนี้นะทุกคน เป็น lumpy skin ที่แสดงรอยโรคเยอะกว่าเพื่อนเป็นเยอะกว่าเพื่อนเป็นถึงขนาดตอนนี้เห็นไหมทุกคนตุ่มยังไม่ยุบเลย เนี่ยยังมียังมีรอยโรค ยังไม่ยุบนี่เห็นไหมแต่ก็ไม่ได้เป็นผล อ่าทำให้วัวไม่กินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้ชีวิตปกติ ฟื้นแล้วแหละทุกคนมีภูมิคุ้มกันแล้ว ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับตุ่มมันนะบ้านไหนที่มี อืมแล้วก็เดี๋ยวพอ อ้วน อ้วนนะพอท้องแล้วมันจะอ้วนขึ้นเหมือนที่หมอบอกเลย ว่าระยะท้องมีสามระยะถ้าเราขุนให้มันในระยะแรกไม่ได้ ระยะช่วงปลายจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักหรือว่าทำให้แม่มันอ้วนได้ยากมาก นะทุกคนมันจะยากมาก นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยว ปีหน้า กุมภาถุงเงินก็ต้องผสม เพราะว่าถุงเงินจะครบสิบแปดเดือนแล้ว คือจริงๆถ้าเป็นสัตว์ในช่วง มกรา ธันวามกราหมอจะใส่เลยแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น มันนี่ มันนี่ห่างจากถุงเงินประมาณสองเดือนกว่าเออก็ประมาณกลางปี กลางปีหกห้าอืมก็ตามนี้ นะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็เฝ้าระวังนะอืม อ่าอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเย็นอ่ะอย่าลืมใส่เสื้อห่มผ้าให้วัว อ่าอย่างของหมอนี่ตอนเย็นๆก็ต้องเอาฟางเข้าตอนเช้าก็เอาฟางออก อืม นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะพาวัวไปเที่ยวละ ออกไป เล็มหญ้าละ เข้าสวนเข้าแปลงเนี่ยทุกคน ถุงทองเป็นสัตว์แล้วนะทุกคน ห้าสิบห้าวันถ้าครบวันนี้นะอืมห้าสิบห้าวัน อืม ห้าสิบห้าวันไหมห้าสิบห้าวันไหมห้าสิบหกวัน เพราะว่าถุงทองคลอดวันที่สิบหก อ่ะห้าสิบห้าแล้วกันวันที่คลอดเราจะไม่นับอืม เพราะว่าเอ่อจะต้องนับวันที่ชั่วโมง อืม ก็ ถ้าไม่มีปัญหาก็จะเป็น วิน วินเชสเตอร์นะทุกคนหมอเลือกละยายออนเลือกหมอก็เลยเข้าไปดูอ๋อ วินเชสเตอร์เท่าที่ดูลักษณะภายนอกนะทุกคนเขาก็จะหนาแล้วก็ลึก อืม หนาแล้วก็ลึก อืม ก็ น่าจะบึบบับพอสมควรอืมถ้าลูกออกมานะอืม วินเชสเตอร์ตองเก้าทับเก้าของอเมริกา เลือดร้อยนำเข้าแบบ อี ที อืมย้ายฝากตัวอ่อน ก็เอามาตามดูนะ นี่แหละทุกคนทำไมหมอถึงพยายามย้ำแล้วก็แนะนำให้ทุกคน สร้างแล้วก็ปั้นวัวของตัวเองขึ้นมามันจะไม่มีปัญหาเรื่องการเป็นสัตว์ไม่เป็นสัตว์แล้วถ้าเราดูแลดีๆนะทุกคน อ่าทุกวันนี้เราต้องมีสารเสริมมีตัวช่วยนะแต่ว่าของใครที่จะใช้ได้ผลจริงแล้วของใครที่จะมีประสิทธิภาพคุ้มกับเงินที่จ่ายไปอืม ก็หมอก็ย้ำอีกทีว่า เอส หนึ่ง เอส สอง สูตรขยายโครงสร้างแล้วก็ เอส สาม อืม คุ้มค่ากับการจ่ายเงิน จริงๆแล้วถ้าถ้าบำรุงดีๆ เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส สอง สำหรับ อ่าลูกวัวและวัวสาว แล้วก็แรกเกิดตีขยายโครงสร้างไม่ต้องกิน เอส สาม เลยทุกคน เอส สาม คือกระตุ้นระบบความสมบูรณ์พันธุ์แล้วก็กระตุ้นการเป็นสัตว์ อ่า เพราะว่าในสูตรขยายโครงสร้างมีตัวที่ บำรุงแล้วก็ฟอร์มตัวของสเปิร์มแล้วก็รังไข่แล้วก็มดลูก เอส หนึ่ง ก็มีตัวบำรุง เอส สอง ต่อให้เป็นตัวยายาสูตรรักษาก็มีตัวบำรุงทุกคนเพราะฉะนั้น มันก็ได้เพียงพอแล้ว ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องข้างในจริงๆไม่จำเป็นต้องกิน เอส สาม นะวัวหมอไม่ได้กิน เอส สาม เลยเพราะว่าใน เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็สูตรขยายโครงสร้างมันมีเข้มข้นมากๆอยู่แล้ว อืม คุ้มค่ากับการลงทุน นะทุกคน อืมสองร้อยยี่สิบบาทเนี่ย อืม กับสิ่งที่จะได้มานี่เห็นไหม สี ไฟไม่ฟางมากสีอะ เพลิงเชียวอืมนี่ นี่แหละทุกคน learning by doing หมออยากให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งสิ่งที่หมออยากแบ่งปันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสูตรขยายโครงสร้างลูกวัวแรกเกิดถึงสามเดือน เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็ เอส สาม คือหมอใช้ เองใช้ได้ผล แล้วก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนอ่าได้ หมอไม่อยากใช้คำว่าลองเอาไปใช้นะแต่ก็เอาไปใช้เถอะทุกคนลองเอาไปใช้ก็ได้ ถ้ามันได้ผลแล้วก็บอกต่อนะ อืม มันได้ผลแล้วก็บอกต่อ ก็จะได้บุญด้วย อืม แล้วก็อ่ารอบๆบ้านเราก็จะมีแต่เพื่อนบ้านเราก็จะมีวัวสวยๆ พอเรามีวัวสวยๆทุกคน มันจะเป็นแรงดึงดูดพ่อค้าเข้ามาหาหาเราเอง อืม นะ แล้วก็เลือกที่จะขาย อืม เลือกที่จะขายได้ อืม นี่อย่างโคมเนี้ยคริสตัลกับ ซันนี่เนี่ย พ่อค้าอยากเอาไปเลี้ยงเอง คือเขาจะเอาไปเลี้ยงเองอ่ะ อ่า เนี่ย โคมเนี้ย โคมก็คือแม่ลูก อืม แสนห้านะทุกคน จะจ่ายสดด้วย แต่ว่าหมอไม่ขายนะ พอหมอจะปั้นต่อ อืม เห็นไหม แล้วก็ซันนี่เป็นวัวที่หัวหลุน ธรรมชาติไม่มีไม่มีเขาทุกคน อืม มีซันนี่กับถุงเงินที่ไม่มีเขา อืม แล้วเราก็จะเป็นเท้าปั้นต่อ นั่นแหละ ทุกคน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านนะ ช่วงนี้ก็เจ้าของวัวก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะ อืม อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพ นี่แหละ อืม ถ้าทำให้มันท้องทุกปี กำไรทวีคูณ เนี่ยทำยังไง ก็คือเตรียมตั้งแต่แรกเกิด วัวหนุ่มสาว พร้อมที่จะเป็นแม่พันธุ์ ขณะท้อง อ่า เตรียมก่อนคลอด แล้วก็หลังคลอด เนี่ยสำคัญเลยทุกคน วงรอบ สิบสอง เดือน อืม มันต้องได้ลูกทุกปี แล้วจะทำยังไงให้แม่มันไม่โทรม นั่นแหละทุกคน มันถึงต้องมีตัวช่วยไง อ่า มันต้องมีการจัดการที่ดี ซึ่งการจัดการทุกคนทำได้อยู่แล้ว แต่ตัวช่วยนี่ทุกคน อนาคตข้างหน้าฟังหมอดีๆนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ย วัวมันฟรีเวอร์มากเลย อืม คนเลี้ยงวัวเยอะ คนที่จะมาขายพวกสารเสริมอาหารเสริมหรืออะไรทั้งหลาย อาหารทั้งหลายแหล่เนี่ย เออ เยอะขึ้น อืม ประสิทธิภาพหมอ หมอเป็นคนที่ขายเวชภัณฑ์ยาสัตว์ อาหารสัตว์ คีฟีด ฟีดมิล มาก่อน มากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วทุกคน อ่ะ หมอรู้ หมอรู้ว่าสเปคไหน บริษัทไหน ของใครที่มันได้ผลจริง ตัวไหน ขนาดหมอยังถูกหลอกเลยนะทุกคน ขนาดหมอยังถูกหลอกเลย อืม ไม่แปลกนะ ที่ใครจะถูกหลอกเหมือน เหมือนหมอ เพราะหมอก็ยังถูกหลอกเลย อ่า สุดท้ายกว่าที่หมอจะได้มาเป็นตัวที่หมอเลือก หมอคัดสรรมานานมาก หมอเลือกแล้วทุกคน หมอเลือกแล้วว่ามันดีที่สุด หมอถึงนำเอามาใช้เอง แล้วก็อยากแบ่งปันให้ทุกคนใช้ เพราะฉะนั้น วัวหนึ่งตัวการลงทุนมันสูง ณ วันนี้การลงทุนมันสูงด้วยค่าตัวของมันเอง แล้วก็ด้วยอะไรหลายๆอย่าง และสำคัญคือแรงกายแรงใจของเจ้าของวัว นั่นแหละที่มันไม่สามารถซื้อได้เลย มันไม่มีขายทุกคน แรงกายของเจ้าของวัวกับแรงใจเนี่ยมันไม่มีขาย วัวมีขายจะถูกจะแพงเขาก็ตีเป็นราคา แต่ค่าตัวของคนเลี้ยงมันตีราคาไม่ได้ เพราะฉะนั้น อย่าให้เสียความรู้สึก ในการซื้อสินค้ามาแล้วมันใช้ไม่ work อืม นั่นแหละ นะ ทุกคน มา อย่าลืม อย่าลืม ลมแรงนะทุกคน ระวังวัวน้อยเป็นหวัดนะ ระวังวัวน้อยเป็นหวัด แล้วก็ช่วงนี้จะมีปอดแทรก แล้วก็มีไข้เห็บนะทุกคน ไข้เห็บ แล้วก็มีภาวะของอ่าพยุงพยาธิแทรกซ้อนนะ หมอจะแนะนำให้ถ่าย เอส หนึ่ง นะ ใน เอส หนึ่ง ก็จะมีตัวยาถ่ายพยาธิ พยาธิภายนอก พยาธิภายใน เห็บเหาไรขี้เรื้อน พร้อมบำรุง พร้อมบำรุง พยาธิปอดได้ พยาธิในปอดอ่ะ อ่า ได้ แต่ว่าพยาธิใบไม้ในตับไม่ได้ เพราะมันไม่มีโคเลสเตอรอล อ่า โคเลสเตอรอลส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของยาฉีด แต่ในวัว ไม่ต้องใช้โคเลสเตอรอล แต่ถ้าแนะนำในในควาย ควายมันลงน้ำเนาะ อ่า หมอก็จะแนะนำ แต่จริงๆถ่ายพยาธิ อ่า อ่า เอส หนึ่ง ก็พอแล้วควาย โดยปกติแล้วเนี่ยในควายไม่จะใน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 สัตว์สี่เท้าเนี่ย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสี่เท้า ไม่ค่อยเจอพยาธิใบไม้ในตับหรอกทุกคน ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสัตว์น้ำ อืม นั่นแหละ อืม ก็แนะนำให้ถ่ายพยาธิ นะ นั่นแหละ ถ้ามันกินเก่ง มันก็จะแข็งแรง มันก็จะมีภูมิคุ้มกัน นั่นแหละคือการสร้างภูมิกระตุ้นภูมิคุ้มกัน Natural Immune Natural Immune ทุกคน ธรรมชาติ มันจะสร้าง ภูมิคุ้มกันของตัวมันเอง อืม ที่เหลือถ้าเราป้องกันได้ก็ป้องกัน เช่น ตอนนี้ก็ของหมอก็ยังไม่ได้ทำนะ ตอนนี้ก็บ้านไหนที่ทำได้ทำเลย อ่า ก็คือวัคซีน อ่า Foot and Mouth Disease ปากและเท้าเปื่อยในวัวในควายในสัตว์กีบ อ่ะ รีบทำซะ อ่า หมอก็ต้องไปหามาทำเหมือนกัน พอไม่อยากหวาดระแวงนะ แล้วก็ อ่า lumpy skin รู้สึกว่าของกรมก็จะมาแล้วนะทุกคน ก็แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้เลย อืม หมอก็ เอ่อ จะไปติดต่อเหมือนกัน อืม ก็แล้วก็ อย่างอื่นก็นี่แหละทุกคนทำยังไงจะให้วัวมันแข็งแรงสมบูรณ์ วงรอบการเป็นสัตว์ชัดเจน แล้วก็อัตราการผสมติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปเสียโอกาสเสียเวลาเสียเงินเสียแน่นอนทุกคน อืม สำคัญ อย่าเสียอารมณ์นะทุกคน <laughs> อย่าเสียอารมณ์ใจร่มๆใจเย็นๆนะดูแลสุขภาพนะทุกคน อืมถุงทองเป็นสัตว์แล้วเดี๋ยวเย็นนี้หมอจะ featuring กับ Winchester ตองเก้าทับเก้าอเมริกานำเข้าแบบ อี ที ย้ายฝักตัวอ่อนมาดูกันนะจ๊ะ